ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆราคาเบาๆครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 8 นะครับ ของเดือนพฤษภาคมนะครับ วันนี้ไม้ไซส์ใหญ่ ๆ ราคาเบาๆครับนี่ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับ นี่มาหลายกระถางหลายอย่างหลายชนิดนะครับ ไม้เก่าๆก็มีมาเยอะนะครับ นี่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ครับ ราคาก็ไม่แพงครับ พอเลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากกระถางแรก ๆ เลยครับ เริ่มจากทางนี้เลยครับ นี่ อันนี้เป็นบอนสีป้ายเหลืองเขานะครับ นี่ สวยนะครับ เกสรภูมิลินนะครับ2ใบนะครับ นี่ครับ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับ เกสรภูมิลินนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ70 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ เริ่มจากราคาเบาๆเลยนะครับ เริ่มจากนี่ครับกนกมนตานะครับ นี่ไม้กระสีป้ายสวยนะครับกนกมนตากระถางที่1นะครับนี่ ราคาเบาๆครับ อันนี้ขอราคา40 บาทเท่านั้นครับนี่กนกมนตานะครับ ดูไม้สีสวยนะครับ นี่ครับ ราคา40 บาทครับกระถางที่1ครับกนกมนตานะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ราคา40 บาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับ อันนี้จะใหญ่หน่อยแต่ก็น่าจะ drop ลงนิดนึงนะครับ กนกมนตานะครับกระถางที่3นะครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับนี่40 บาทเท่านั้นครับนี่ กระถางที่4นะครับ อันนี้น่าจะ ยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับ แต่ไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับ40 บาทนะครับ ราคาเบาๆครับกระถางละ40 บาทเท่านั้นครับนี่ มีทั้งหมด4กระถางนะครับนี่ราคาก็เบาๆครับไม่แพงมากครับ40 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนำโชคนะครับนี่ไม้ป้ายนะครับนี่สวยๆนะครับ กระถาง5นะครับราคา40 บาทนะครับนำโชคกระถางที่1ครับ40 บาทเท่านั้นครับนี่ นำโชคกระถางที่2นะครับ40 บาทครับมี2กระถางนะครับนำโชคนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นพญาดำรงนะครับนี่ไม้ ป้ายสวยนะครับนี่ราคาเบาๆครับ กระถาง5ครับ40 บาทเท่านั้นครับนี่ กระถางที่1นะครับ กระถางที่2นะครับนี่ราคา40 บาทครับนี่ ราคาเบาๆคุ้มค่านะครับนี่ ราคา40 บาทนะครับนี่กระถางที่2นะครับ มาต่อทางนี้ครับดารานพรัตน์หน้าสวยๆเลยครับนี่ ราคา40 บาทครับนี่กระถาง5นะครับกระถางที่1นะครับ40 บาทเท่านั้นครับ ราคาเบามากครับนี่กระถางที่2นะครับ40 บาทนะครับดารานพรัตน์นะครับนี่ป้ายเขียวนะครับ สวยนะครับ40 บาทเท่านั้นครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้กับสีเหลืองนะครับนี่สวยครับเหลืออยู่ไม่กี่กระถางแล้วครับนี่ กระถางที่1นะครับราคากระถางละ40 บาทนะครับนี่ ครับสวยนะครับ เป็น พรพุทธะนะครับไม้สีเหลืองกับสีสวยนะครับกระถางที่1นะครับ40 บาทนะครับ กระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ40 บาทเท่านั้นครับ กระถางที่2นะครับ อ้าวมาต่อนี้ครับกระถางที่3นะครับนี่ ราคา40 บาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆเลยครับ มาต่อทางนี้ครับกระถางที่4นะครับนี่เลือกได้เลยครับกระถางที่4นะครับราคา40 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับกระถางที่5นะครับราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับหน้าไม้สวยๆเลยครับนี่ราคาก็เบาๆนะครับ ราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบามากครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่ ไม้ชุดนี้สวยๆนะครับไม้ทำเองนะครับ นี่ครับไม้กำลังโตเลยครับราคากระถางละ40 บาทนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเศรษฐีริมนาคนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับจะใบมนๆหน่อยนะครับ40 บาทเป็นไงครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับเศรษฐีริมนาคกระถางที่1นะครับ40 บาทนะครับ กระถางที่2นะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับนี่ สวยๆเลยครับ อันนี้กระถางที่3นะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทเท่านั้นครับนี่มีทั้งหมด3กระถางนะครับเศรษฐีริมนาคนะครับนี่ ไม้ชุดนี้ราคาเบาๆเลยครับนี่ราคากระถางละ40 บาทนะครับ มาขยับขึ้นนิดนึงนะครับจะไม้ใบกลมๆมนๆนะครับอันนี้เป็นแทนใจนะครับนี่เป็นไม้ป้ายนะครับนี่ ใบสวยๆนะครับนี่ อยู่ในไซส์กระถาง5นะครับอันนี้ขอราคา70 บาทนะครับนี่ราคาเบาๆครับหลัก10ครับแทนใจนะครับนี่ราคา70 บาทเท่านั้นครับ โอเคนะครับอ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ นี่ครับขุมทองครับกัดสี สวยๆเลยครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ขุมทองนะครับนี่ไม้ต่างชาติเขาชอบกันนะครับไม้กัดสีสวยนะครับ อันนี้ขอราคา90 บาทนะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเจ้าขานนะครับนี่เปิดหน้ามาสวยแล้วครับ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถาง6เหมือนกันครับนี่ราคา90 บาทเท่านั้นครับ สวยๆเลยครับราคาเบาๆนะครับหลัก10นะครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ดำแดงนะครับนี่ ออกจะสวยๆปลายๆหน่อยๆครับ เป็นทิวาราตรีนะครับไม้นี่มีน่าจะมีหัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่มีหน่อขึ้นมา2ต้นเลยครับทิวาราตรีนะครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆเหมือนกันครับขอราคา90 บาทเท่านั้นครับหลัก10นะครับ90 บาทเท่านั้นครับนี่สวยๆเลยครับ มาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างลายปลาคาร์ฟเขานะครับนี่สวยๆเลยครับอยู่ในไซส์กระถาง6เหมือนกันครับอันนี้ขอราคานิดนึงขอ100 บาทนะครับนี่กระถางที่1นะครับลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างนะครับ มาต่ออันนี้ครับอันนี้ก็กระถางที่2นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับใบจะกลมๆหน่อยนะครับสวยๆนะครับราคา100 บาทเท่านั้นครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ100 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ผมได้มาในนามภูพิงนะครับนี่ อันนี้รู้สึกว่าเห็นเลย2ต้นนะครับ อันนี้น่าจะมีหัวอยู่แล้วนะครับ ได้มาในนามภูพิงนะครับนี่ป้ายชื่อก็ยังอยู่เลยครับ แป๊บนึงนะภูพิงนะครับ อันนี้ขอราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ราคาเบาๆหลักสิบนะครับ2ต้นคุ้มค่านะครับ นี่ครับขอราคา90 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับ ราคาไม่ถึง100นะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นลูกไม้นะครับเดี๋ยวแป๊บ มีตำหนินิดนึงนะครับ ลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้ด่างเขานะครับนี่ด่างๆสวยๆหน้าไม้สวยๆเลยครับ นี่ครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ได้มาในนามคุ้มทรัพย์นะครับอยู่ในไซส์กระถางใหญ่ครับไม่แน่ใจกระถางแต่เลย6แน่นอนครับอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับนี่คุ้มทรัพย์นะครับไม้กัดสีนะครับ อันนี้เป็นเทวีนะครับ จะไม่ผิดเทวีสุริยานะครับ นี่ครับอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับนี่สวยๆครับเทวีสุริยานะครับไม้ป้ายนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นไม้ป้าย สวยครับไม้ด่างไม้ป้ายเขานะครับไม้ด่างครับนี่ อันนี้เป็นเพชรเมืองนนท์นะครับอยู่ในไซส์กระถาง5นะครับนี่ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับนี่กระถางที่1นะครับ กระถางที่2นะครับนี่ราคากระถางละ80 บาทไม้ใหญ่เลยนะครับนี่สวยนะครับใครสายไม้ด่างนะครับนี่ ไม่ผิดหวังนะครับกระถางที่3นะครับ ขอราคากระถางละ90 บาทเท่านั้นครับชุดนี้ครับ ถ้ารับหมดก็พูดคุยกันได้นะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับไม้ด่างครับมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ใบหอกครับใบเข้มๆสีดำๆนะครับ นี่สวยนะครับนี่เป็นลูกไม้นะครับ อันนี้ขอราคา70 บาทครับต่อ1กระถางนะครับ กระถางที่2นะครับราคากระถางละ70 บาทครับสายเข้มๆสาย dark ๆนะครับ70 บาทนะครับ อันนี้กระดูกขึ้นเลยนะครับนี่สวยนะครับ70 บาทครับนี่ราคาเบาๆครับชุดนี้ครับ ราคากระถางละ70 บาทเท่านั้นครับ อันนี้ผมไม่ทราบชื่อนะครับแต่เป็นไม้ที่ด่างนะครับนี่น่าจะมีหัวอยู่นะครับนี่ ก็ไม่แน่ใจนะครับเรื่องชื่อก็ต้องบอกไปนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับไม้ด่างนะครับนี่ อันนี้ขอราคา90 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆครับ90 บาทนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับนี่เป็นไม้ที่เลี้ยงไว้นานนะครับ มีหน่อขึ้นมาเลยครับนี่ ประมาณนี้ครับองค์หญิงทอฝันนะครับ นี่ครับ2ต้นคุ้มค่านะครับนี่น่าจะลงหัวอยู่แล้วครับ อันนี้ขอราคา เบาๆเหมือนกันครับนี่กระถาง6นะครับขอ90 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับจะ ผักนิดนึงครับ อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์นะครับนี่ไม้กัดสีเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่อันนี้ก็ขอราคาเบาๆครับ นี่90 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบามากครับ อันนี้น่าจะเป็นมหาเศรษฐีหรือเปล่าน่าจะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ นี่ครับไม้อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ สวยนะครับนี่ ครับไม้เลี้ยงไว้นานแล้วครับนี่ขอราคา90 บาทเหมือนกันครับ นี่ครับราคาเบาๆนะครับ2กระถางกระถางที่2นะครับราคากระถางละ90 บาทครับมี2กระถางนะครับ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีก็มานี่ครับเจ้าสาวนะครับหน้าสวยๆนะครับ นี่ครับใบจะนั่นหน่อยนะครับนี่อันนี้ขอราคา80 บาทก็ได้ครับนี่ ราคาเบาๆไม้เลี้ยงไว้นานครับบอนป้ายนะครับนี่สวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ไม้สวยสีก็แจ่มมากครับ มณีมันตานะครับอันนี้ผมเลี้ยงไว้นานแล้วครับนี่ สวยๆแล้วครับเป็นบอนกาบนะครับมณีมันตานะครับนี่ ป้ายชมพูชมพูเลยนะครับนี่ สวยนะครับอันนี้ขอราคาหน่อยนะครับขอราคา100 บาทนะครับนี่มณีมันตานะครับไม้เลี้ยงไว้นานแล้วครับมณีมันตาสวยๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนเก่าแล้วครับมัจฉานุนะครับนี่ มัจฉานุนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่สวยๆครับขอ90 บาทเท่านั้นครับราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นบอนป้ายเหมือนกันครับนี่ ก้านดำนะครับอันนี้เป็นเทเวศนฤมิตนะครับ เป็นไม้ สวยนะครับป้ายสวยนะครับก้านดำนะครับนี่ เทเวศนฤมิตนะครับ ก็เหลืออยู่กระถางเดียวนะครับนี่ก้านดำนะครับนี่สวยๆเลยครับอันนี้ขอราคา100 บาทนะครับไม้น่าจะมีหัวบ้างแต่ทีนี้ก็ทิ้งใบไปหลายใบนะครับนี่ฟื้นขึ้นมาครับก็ขอราคา100 บาทนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหนุมานอมพระพานะครับนี่แทงใบขึ้นมาใบหนึ่งแล้วครับนี่ ไม้เลี้ยงไว้นานเหมือนกันครับขอราคา60 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับ มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นเทพสายลุงนะครับนี่ ป้ายสวยอย่างนี้เลยครับเป็นบอนกาบนะครับเทพสายลุงครับเป็นบอนกาบป้ายนะครับ นี่ขอราคา60 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับ <coughs> มาต่อทีนี้ครับอันนี้เป็นกัดสียักษ์กัดสีนะครับ อันนี้เป็นยักษ์การุณราชนะครับนี่เดี๋ยวดูชัดๆนะครับ การุณราชนะครับนี่กัดสีสวยเลยครับยิ่งกัดสีโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับนี่ราคาเบาๆนะครับ อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ อันนี้ชื่อจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นทรพาหรือทรพีอะไรนี่ครับนี่เป็นไม้เก่าเรานะครับเป็น ไม้เก่าๆนะครับอันนี้ขอราคา80 บาทเท่านั้นครับนี่ สวยๆนะครับไม้หายากนะครับนี่ อันนี้เป็นหยกราชินีนะครับนี่ ไม้ด่างเหลืองด่างสวยนะครับนี่หยกราชินีนะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทนะครับ กระถาง 6 นะครับ กระถางที่ 1 นะครับนี่ กระถางที่ 2 นะครับนี่สวยๆนะครับ80 บาทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจำผิดแล้ว เอาไปกระถางละเดี๋ยวนั่นราคาใหม่ เอาไปกระถางละ 70 บาทกันแล้วกันนะครับนี่หยกราชินีนะครับนี่ชื่อใหม่ครับหยกราชินีนะครับ นี่ครับกระถางที่ 1 และกระถางที่2นะครับหยกราชินีนะครับ2กระถางนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะครับนี่มี 2 ต้นในกระถางเดียวกันนะครับ ขอราคา 80 บาทนะครับนี่2ต้นคุ้มค่านะครับ เป็นบอนเก่าๆแล้วครับใบเรียวๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้สายเก่าๆนะครับ วิจิตรจินดานะครับนี่ อันนี้ไม้เลี้ยงไว้นานแล้วครับ นี่ครับวิจิตรจินดานะครับนี่ไม้ป้ายน้ำตาลนะครับ ขอราคา 100 บาทนะครับ นี่ครับขอนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นขุนรัตนวุฒินะครับ เป็นบอนกัดสีนะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทเท่านั้นครับนี่ขุนรัตนวุฒินะครับ อยู่ในไซส์กระถาง 6 นะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นใบหอกใบไผ่นะครับ เป็นลูกไม้นะครับนี่ สวยๆเลยครับนี่ ลูกไม้นะครับ มีป้ายนะครับนี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม้แยกหน่อนะครับ ผมแบ่งไว้หลายต้นแล้วครับ ขอราคาเบาๆนะครับนี่ราคา สวยๆกระถาง6นะครับ เป็นลูกไม้นะครับ ขอราคา 70 บาทเท่านั้นครับ นี่ครับ นี่กระถางนะครับนี่สวยๆเลยครับนี่ดูใบครับ สีเริ่มมาเริ่มเปิดนะครับ ขอราคา 70 บาทครับต่อหนึ่งกระถางนะครับ กระถางที่2นะครับ นี่ครับมี2กระถางนะครับ ราคากระถางละ 70 บาทนะครับ เป็นลูกไม้นะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้ผมว่าสวยนะครับใครสายบอนเก่าๆนี่ ผมว่าไม่ผิดหวังนะครับนี่ เป็นยักษ์นะครับ แป๊บนะครับ ยักษ์เบญจกายนะครับนี่มี2กระถางนะครับนี่ กัดสีด้วยเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับนี่กัดสีด้วยป้ายด้วยนะครับนี่สวยๆเลยครับนี่ นี่ครับยักษ์เบญจกายนะครับอยู่ในไซส์กระถาง6นะครับนี่ อันนี้ขอราคาก็ไม่แพงนะครับ ไม้เก่าๆเราครับ ไม้เก่าๆต้องใช้เวลาในการเลี้ยงนะครับ นี่ครับต้องใจเย็นๆครับเลี้ยงบอนสีนะครับนี่ ต้องเลี้ยงให้สวยๆก็ต้องแบบนี้นะครับนี่ กัดสีด้วยครับมีป้ายนะครับนี่ยักษ์เบญจกายนะครับนี่ขอราคาเบาๆครับนี่อยู่ในไซส์กระถาง6นะครับ ขอราคา 100 บาทนะครับนี่ สวยๆเลยครับนี่กระถางนี้ยิ่งสวยนะครับ ดูหน้าไม้ได้นะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับนี่ไม้ใช้เวลาเลี้ยงผมเลี้ยงมานานแล้วครับนี่ สวยๆเลยครับนี่ ราคา 100 บาทคุ้มค่านะครับ สายไม้เก่าๆไม่ผิดหวังนะครับ มี2กระถางนะครับนี่สวยๆเลยครับ หน้าไม้ก็สวยขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับ ยังไงสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ เบอร์ก็ 084 ครับ 978 6818 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์เข้ามาได้พูดคุยกันได้นะครับ ช่วงนี้ฝนก็ที่บ้านผมก็ตกนะครับ เมื่อคืนก็ตกหนักลมแรงมากเลยครับนี่ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมจบคลิปนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องถาวร บอนสีไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อค้าด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ